ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกันในวันอังคาร ก็ว่าสิบ่ลงง่ายดอกพี่น้อง ก็เลยมาลงให้เป็นชุดล่างเนาะ ล่างอย่างเดียวพี่น้อง ย้านพี่น้องหาซื้อบ่ได้ ย้านมันเบิดเนาะ ก็เห็นคอมเมนต์หลายๆก็ว่ารอรอก็ย้านว่าเลขมันเบิดก่อน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มันบ่ทันออกแม่นบ่พี่น้องหรือมันออกแล้วเป็นบางเขตเนาะบางเขตก็ออกแล้วเนาะ เราก็มาเลยมาฟ้าวมาลงให้ลงให้ เอฟ ซี ทางช่องของเซียนหนองคายช่องเดียวพี่น้องช่องอื่นยังบ่ทันลง มันเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อให้ระวังเด้อเพราะว่าเซียนก็เคยบอกอยู่ตลอดว่า หนึ่ง สอง สาม สามนี่มันย้านมันหลุดพี่น้อง มันก็บ่แน่มันสิหลุดสิเข้าก็ก็ต้องวัด แต่ว่ามันเคยหลุดพี่น้อง มันเคยหลุดงวดที่สามก็เล่นก็ให้เบาๆเบิ่ง มันก็บ่แน่บ่นอนดอกบางเทื่อก็หรือมันสิเข้าฮอดสามงวดก็บ่จัก แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยสี่ห้างวดนี่มันมันสิหลุดอยู่ งวดที่สามมันสิหลุดพี่น้อง ระวังเราก็บ่มีไผสิแน่สินอนดอกก็คาดเดาคือกันล่ะพี่น้อง เห็น เอฟ ซี เห็นทางช่องคอมเมนต์มาหลายว่ารอรอก็เลยสิลงให้เนาะเป็นเลขล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ มันสิเป็นเลขอยู่ประมาณจักสามคู่พี่น้องห่ามันไปบ่ถึงเด้อห่ามันไปบ่ถึงคืองวดเอ่องวดไอ้ที่ว่าเจ็ดเก้าพี่น้อง ให้พี่น้องบวก บวกเพิ่มจัก เอาจักสี่หางพี่น้อง เอาจักสี่หางก็ได้แต่เซียนสิจับ หรือผู้ใดมักก็มักก็รูดเอาโลดก็ได้พี่น้องรูดเอาโลดแต่ว่าสิเตือนไว้ก่อนว่ามัน มันเป็นงวดที่สามเนี่ยพี่น้องมันเป็นงวดที่สาม ก็ เขียนไว้ไสน้อ มันเป็นงวดที่สามแล้ว ย้านมันหลุด ถ้ามันหลุดแล้วงวดที่หนึ่ง เริ่มเริ่มหนึ่งแม่นบ่ เล่นได้เลยพี่น้อง หนึ่งสองนี่เล่นได้เลย เห็นบ่ งวดบางอย่างนี่เป็นงวดที่สองพี่น้อง เข้า งวดหนึ่งก็เข้าแค่ว่าเรา เอาตัวประกบไปบ่ถึงซื่อ แต่ว่าเลขวิ่งเข้าพี่น้อง งวดนี้ก็เฝ้าระวังเนาะ ว่ามันมามันมาก็ดี ก็ มันเคยหลุดก็เว้าสู่ฟังพี่น้อง เอาเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไป ถ้ามันเข้ามานี่เนาะ บาดนี้สิเว้าเด้อ เริ่ม มันเริ่มสิดังแล้วพี่น้อง เริ่มสิดังแล้ว บัดนี้สิ ถ้ามันดังหลายๆมันก็ อันตราย ก็สิกดติดตามช่องนี้ไว้ก็สิลงแต่ช่องเจ้าของ ช่องอื่นๆก็สิบ่ไปเดะบัดนี้มันมันดังหลายมันก็ บางเทื่อ คนอยู่ใน LINE ก็สิส่งให้คือเก่า มันสิปลอดภัย มันดังหลายมันก็บ่ดีเนาะพี่น้อง อีกอย่าง มันก็หลายอย่างหลายอันล่ะพี่น้องก็ ถ้ามัน เข้าอีกงวดนี้ก็ ย้านมันนั่น นั่น ก็เลย สิลงแต่ช่องเจ้าของ ดันช่องเจ้าของก่อนก็ได้ กดติดตามไว้พี่น้อง เพราะว่า ไปลงช่องอื่นๆก็ มีการดราม่า ให้ก็ให้ฟรีเนาะพี่น้องให้ก็ให้ฟรี ยังมีคำเว้ามาว่าให้เราอยู่ ว่าขี้โม้ขี้คุยว่า คันบ่มักก็บ่ต้อง มาเบิ่งมาคอมเมนต์น่ะมันเสียความรู้สึกดอกพี่น้อง อันเราให้เราก็บ่ได้ว่าไปคิดเงินคิดทอง ก็เห็นใจผู้เพิ่นให้แหน่ ผู้คอมเมนต์บ่สุภาพน่ะก็ เจ้าบ่มักเจ้าเลื่อนไปเลยบ่ต้องมาเบิ่ง รำคาญหูรำคาญตา ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็มี คนแบบนี้มันเข้าหมู่บ่ได้ดอก หมู่เพิ่น เฮ็ดหยังก็ ขวางไปหมด คนแนวนี้ คนขวางโลกพี่น้อง อ่านเบิ่งเบิดซุช่องหั้นล่ะ คันว่าโม้คันว่าคุยก็บ่ต้องมาเบิ่งบ่ต้องมาเอา เออ เลขมันเข้าบ่ล่ะบัดนี้ มันก็เข้า นั่นแหละ แบบคอมเมนต์ให้มันสุภาพแหน่ คันว่าเก่งก็ไปเฮ็ดเอาบ่ต้องมาเบิ่งเพิ่นบ่ต้องมาลอก ไปเฮ็ดเอาเลย บ่ต้องมาใส่ใจ คันว่าเจ้าของเก่งอะนะเก่งกว่าเพิ่นน่ะบ่ต้องมาเบิ่ง เนาะพี่น้องเนาะผู้เพิ่นดีเพิ่นก็ดี ห่าลางคนก็จอบเด้จอบ ลงไปน้อลงไปน้อจั่งซี้นะมันหลายเรื่องหลายราว คน บ่สัตย์บ่ซื่อต่อกัน สั่วเพิ่นสิเฮ็ดได้สั่วเพิ่นสิเอามาได้แม่นแม่นนี่มันยากอยู่เดะพี่น้อง ต้องให้กำลังใจกันตั่วบ่แม่นว่าเราสิเอานำกันมื้อหนึ่งมื้อเดียวเนาะ เราก็ ฝากไว้พี่น้อง ก็อยากให้เข้าคือเก่าเนาะพี่น้อง <coughs> ขอโทษขออภัยหลายๆ ลงให้แต่เช้าเด้อพี่น้องแต่เช้าเลยเดะนี่ ย้านพี่น้องท่าโดน ที่แรกว่าสิดองไว้พู้นล่ะ ก็คิดใส่ใจเพิ่นใจ เจ้าของ ยามอยากได้เนาะ นานลงแท้นานลงแท้ คือว่าน่ะเราก็ ขอโทษขออภัยหลายๆ ก็อดบ่ได้ดอกเซียนหนองคายเป็นคนใจอ่อน ถ้ามันหลุดงวดนี้งวดหน้าเอาใหม่พี่น้อง งวดหน้านับหนึ่งก็คือเอาเลยบ่ต้องรีรอ ถ้ามันหลุดงวดเนี้ย ถ้ามันนับหนึ่งน่ะเอาโลด เป๊ะเป๊ะโลด เห็นบ่ที่สองงวดผ่านมาเนี่ย งวดแรกเราจับบ่ถึง แต่ว่ามันก็มาเห็นบ่มามาเก้า มาเก้ามาเจ็ดมาเจ็ด มาเจ็ดมาเก้าเนาะ งวดที่สองก็มาเจ็ดจับคู่เข้าเห็นบ่ แต่ว่าก็เอาบ่ได้อีกพี่น้องหงายท้องปีนท้อง บัดนี้ เราก็ระวังเรา เราบ่ต้องแบบว่าจับหลักพี่น้องกลับไว้พร้อมนั่นล่ะ แต่ว่าบ่ต้องขึ้นบนขึ้นล่าง มันล่างอยู่แล้ว บนก็เฮ็ดให้ไปแล้ว สูตรบนก็แม่นพี่น้องเปลี่ยนสูตรมานี่แม่นเลย สูตรบนก็แม่นคือกัน เนาะเอา ได้เวลาอันสมควรก็ ไปเบิ่งหวยกันครับ เอาครับ นี่เด้อ โอ้ยมือก็สั่น แคปเอาพี่น้อง ล่างอย่างเดียว วิ่งที่เก้าเด้อพี่น้อง วิ่งเก้าตัวเดียว เก้าตัวเดียวแล้วก็ ตัวประกบเนี่ยตัวประกบ ตัวประกบก็มี มีเจ็ดมีสี่มีศูนย์เด้อพี่น้อง จับคู่ก็มี เก้าเจ็ดเก้าสี่เก้าศูนย์ อันนี้เซียนจับเป็นหลักสิบเด้อพี่น้องเด้อ ถ้านั่นก็กลับไว้นำแหน่มันสิตับแตก อ่าถ้าผู้ใดย้านมันไปบ่ถึงแต้มตัวประกบหั้นน่ะ ก็เอาหนึ่งเอาสองมาใส่ก็ได้พี่น้องให้มันได้จัก สี่หางห้าหางเนาะ อ่าย้านว่ามันหลุดคืองวดอั่น ไอ้ เก้าเจ็ดบ่ หรืออิหยัง เก้าเจ็ดนั่นล่ะ มันไปบ่ถึง เอาเทียบเอาพี่น้อง เอาสุดท้ายนี่ก็ ให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องมีโชคมีหมานร่ำๆรวยๆสุผู้สุคน ครับ สวัสดีครับ